โอเคนะครับผมก็เราจะมาดูตัวอย่างโจทย์ของ TPAT สาม กันนะครับผมซึ่ง ในที่เห็นตรงนี้นะครับหน้าหน้านี้นะครับก็เอาโจทย์มาจากบริเวณบูปินนั่นเองนะครับผมสำหรับในหัวข้อแรกนะครับเราจะมาพูดถึงความถนัดทางด้านตัวเลข หรือที่มีชื่อเรียกว่าปัญหาเชาวน์คณิตศาสตร์นะครับ ซึ่ง ในตัวอย่างบูปินนะครับที่เอามาให้เราดูซึ่งส่วนใหญ่มันก็จะเป็นเรื่องของลำดับและอนุกรมนะครับผม ลักษณะของลำดับและอนุกรมก็คือว่า มันไม่จำเป็นอะส่วนใหญ่มันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สูตรแบบที่เรียนตอนม.ปลายอะครับว่าแบบ A N A หนึ่ง S N อะไรประมาณนั้นอะ เราอาจจะเราอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องพูดถึงสูตรพวกนี้นะครับในการคำนวณลำดับและอนุกรมแต่ว่า ในสิ่งที่ควรจะรู้สำหรับเรื่องของลำดับและอนุกรมในข้อสอบความถนัดต่างๆก็คือว่าให้เราสังเกต pattern ก็คือว่าสังเกตว่าตัวเลขแต่ละตัวเลขแต่ละลำดับซ้ายขวามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็พอนะครับไม่จำเป็นต้องท่องสูตรเหมือน ลำดับและอนุกรมที่เรียนตอนม.ปลายซึ่งถ้าใช้สูตรตรงนี้นะครับผมก็จะเป็น คณิตศาสตร์วิชาสามัญหรือ A A level นั่นเองนะครับผมก็สำหรับตัวอย่างโจทย์นะครับผมก็เราก็จะมาดูข้อแรกเลยก็คือว่าตรงหาจำนวนต่อไป จำนวนต่อไปของอนุกรมต่อไปนี้นะครับสำหรับข้อนี้ก็คือเอามาจากบูปินนะครับผม ถ้าเราสังเกตตัวเลขในแต่ละลำดับนะครับสังเกตเห็นว่ามันไม่ได้มี pattern อะไรเลยถ้าไม่ได้มี pattern อะไรให้เราสังเกตข้ามตัวเลขข้ามแบบนี้ข้ามทีละสองตัวไปเรื่อยๆสังเกตเห็นว่าจากสิบหกไปแปดมันหารสอง จากแปดไปสี่นะครับมันก็หารสองจากสี่ไปสองตรงนี้ก็หารสองนะครับก็จะ ก็จะหารสองไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วมาดูตัวเลขกลุ่มตรงนี้หนึ่ง สาม เก้านะครับผมมาดูข้างล่างหนึ่งตรงนี้นะครับมันก็คูณสามได้สาม สามตรงนี้มันก็คูณสามได้เก้าแล้วนะครับผมคือวิธีการหา pattern มันจะหา pattern แบบกระโดดตัวเลขไปเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะได้ว่า ตัวเลขต่อไปนะครับผมก็ต้องเอามาคูณสามตรงนี้ ก็จะได้เท่ากับจำนวนที่เป็น question mark นะครับตรงนี้ก็จะเท่ากับยี่สิบเจ็ดก็คือคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเขาให้หาอีกตัวหนึ่งเพิ่มเติมนะครับก็เอาหาก็คือว่าถ้าเขาอยากจะหาตัวเลขหลังตัวเลขยี่สิบเจ็ดนะครับผม ก็เราก็ทำการหารสองไปอีกเพราะว่าคือวิธีการคิดก็คือคิดแบบตัวเว้นตัวนะครับเพราะฉะนั้นสองหารสองเป็น หนึ่งนั่นเองเพราะว่าตัวเลขหลังยี่สิบเจ็ดนะครับก็คือตัวเลขหนึ่งนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผม ข้อที่สองนะผมตรงหาจำนวนต่อไปของอนุกรมต่อไปนี้ ถ้าเรามองว่ามองทีละตัวแล้วมองไม่ออกให้เราแนะนำว่าให้มองข้ามตัวเลขนะครับผม อย่างสำหรับข้อนี้นะครับ เราก็มองข้ามตัวเลขจาก ห้า ไป ยี่สิบห้า จาก ยี่สิบห้า ไป หนึ่งร้อย จาก หนึ่งร้อย เป็น สามร้อย สังเกตนะครับผมว่า ห้า คูณ ห้า เป็น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คูณ สี่ เป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย คูณ หนึ่งร้อย คูณ สาม เป็น สามร้อย ตรงนี้ก็จะได้ว่าไอ้ตรงผลคูณอ่ะ มันก็จะคูณ ห้า คูณ สี่ คูณ สาม ก็คือว่าตรงนี้มันก็ลดไปทีละหนึ่งใช่ปะครับ แปลว่าต่อไปครับผมถ้าคิดแบบข้ามตัวก็ต้องเป็นการคูณสองนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะได้ว่า ดูตัวเลขข้างล่างจาก สาม ไป สิบห้า จาก สิบห้า ไป เจ็ดสิบห้า มันทำอย่างไรได้นะครับผมก็ดูจาก สาม ไป สิบห้า ก็คือคูณ ห้า สิบห้า คูณอะไรได้ เจ็ดสิบห้า สิบห้า คูณอะไรได้ เจ็ดสิบห้า ตรงนี้ก็ต้องคูณ ห้า ใช่ป่ะครับ แปลว่าเวลาเราคิดเราก็คิดแบบตัวข้ามตัวตัวข้ามตัวนะครับผม ก็หมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าไอตัวที่อยู่หลัง สามร้อยอ่ะ มันก็ต้องมาจาก เจ็ดสิบห้า นะครับ มันก็ต้องมาจาก เจ็ดสิบห้า นะครับ คูณ ห้า นั่นเองนะครับ แป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ ก็จะได้ว่าปากกาไม่ติดขออภัยแป๊บหนึ่ง โอเค ก็จะได้ว่าตรงนี้ก็ต้องเอามาจาก เจ็ดสิบห้า คูณ ห้า นั่นเอง ซึ่ง เจ็ดสิบห้า คูณ ห้า นะครับ ก็ได้ผลลัพธ์เป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้า นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะหาตัวเลขหลัง สามร้อยเจ็ดสิบห้า ก็คือหาเพิ่มอีกตัวหนึ่งแหละ เราก็ต้องดูลำดับที่เปลี่ยนไปจากข้างบนนะครับ ตรงนี้คูณ ห้า ตรงนี้คูณ สี่ ตรงนี้คูณ สาม แปลว่าข้างบนตรงนี้นะครับผมก็จะลดหลั่นไปทีละหนึ่ง ก็จะกลายเป็นคูณสอง สามร้อยคูณสองเป็นหกร้อยนั่นเองนะครับผมคือคำตอบของข้อนี้นะครับ ก็เรามาดูตอบต่อเลยนะครับผม ก็คือข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามเขาบอกว่าจากตัวเลขในตารางข้างล่าง x แทนจำนวนใด อันนี้ก็เป็นอนุกรมอีกแบบหนึ่งนะครับผม เราจะเล่นชื่อเรียกชื่อแบบเล่นๆว่าอนุกรมกล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ซึ่งไอ้ตรงอนุกรมกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผม ให้เราดูแพทเทิร์นนะครับผม ดูจากบรรทัดนี้ก็ได้ สี่ไปห้า ห้าไปแปด แปดไป x เออ หก แล้วไปไหน แล้วไปห้า แล้วไปสาม อันนี้น่าจะมองเป็นภาพชัดเจนมากกว่า ถ้าเราดูแนวนี้จะมองชัดเจนกว่า ก็คือตรงนี้ก็มาจาก สี่ไปห้า ก็คือเพิ่มไปหนึ่ง ห้าไปแปด ก็คือไปเพิ่มไปสาม และเราก็ดูตรงนี้ก็คือจากเก้าไปสิบสี่ครับ จากเก้าไปสิบสี่ก็คือจะเพิ่มขึ้นไปห้านะครับ จะเพิ่มขึ้นไปห้า ซึ่งนั่นหมายความว่า ในแถวเนี้ยก็จะเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งแถวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นทีละสามแถวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นทีละห้าประมาณนี้ ซึ่งนั่นหมายความว่า ถ้าเราอยากจะรู้ตัวนี้ เราก็แค่เอาห้าไปบวกกับหนึ่งซึ่งห้าบวกหนึ่งได้เป็นหก แล้วหกตรงนี้นะครับบวกสามก็เป็นเก้านะครับ สังเกตเห็นว่า เลขตามแนวตั้งอะครับมันก็จะบวกสามบวกหนึ่งบวกสามบวกห้าบวกเจ็ดไปเรื่อยๆนะครับ แนวนอนตรงนี้ไม่ต้องสนใจสนใจแค่แนวตั้งพอนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าตรงนี้ก็ต้องเพิ่มไปทีละห้านั่นเองนะครับ ก็บวกห้าไปแปดบวกห้าได้สิบสามแปลว่า x ตรงนี้คือสิบสามคือคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเมาส์นิดนึงก็คือว่าถ้าเราไปเปิดบูปินนะครับอันนี้คือมันถามข้อนี้มันคือเอามาจากบูปินนะครับผมอันนี้ยอมรับตัวเองเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหาว่าโจทย์มาจากไหนก็คือเอามาจากบูปินเลย ซึ่งไอ้บูปินอ่ะมันมีชื่อมันมีมันมีคำศัพท์คำศัพท์หนึ่งเรียกว่าสดม ซึ่งพี่ก็ยัง ไม่รู้พี่แก่แล้วมั้ง What is สดม พี่ไม่รู้จักกับว่าสดมนะครับผมซึ่งนั่นหมายความว่าไอ้สดมตรงนี้นะครับมันคือชื่อภาษาไทยของคำว่าคอลัมน์นะครับผมซึ่งจากที่การเปิดบูปินเนอะมันคือเป็นเรื่องแปลกใหม่มากเลย ว่าซื้อเรียกคอลัมน์นะครับผมได้บัญญัติศัพท์ภาษาไทยว่าเป็นสดมนั่นเองนะครับ ส่วนแถวก็คือแถวอะครับแถวภาษาอังกฤษคือโรไม่เกี่ยวแต่คอลัมน์อะใช้ชื่อภาษาไทยว่าสดมอันนี้คือเป็นเรื่องที่แบบ ฮะ เฮ้ยเรื่องที่แปลกใหม่มากเลยนะครับผมโอเค ก็ตรงนี้ก็คือเป็นตัวอย่างจากบูปินนะครับผม ก็เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดู เราจะเอาแบบว่าตัวอย่างข้อสอบซึ่งยอมรับว่าไอแนวอนุกรมต่างๆตรงนี้นะครับผม เอามาข้อสอบพวกนี้หลังจากนี้นะครับเอามาจากข้อสอบความถนัดแพทย์นะครับผมเอามาจากข้อสอบความถนัดแพทย์นะครับซึ่งนั่นหมายความว่าใครจะเข้าแพทย์ก็ดูคลิปนี้ได้เหมือนกันเพราะว่าข้อสอบเข้าความถนัดแพทย์นะครับผม มันออกแนวเดิมอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับผมพวกความถนัดแพทย์พาสเช่าหรือใครจะสอบใครจะสอบ TGAT สองนะครับผมก็สามารถดูคลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับผมเพราะว่า ขี้เกียจขี้เกียจอัดคลิปหลายรอบนะครับผมเพราะฉะนั้นใครอยากเข้าคณะอะไรมาดูคลิปนี้นะครับดูคลิปเดียวนะครับผม ประมาณนั้นแหละนะครับผมแต่ก็แค่ชื่อชีตตั้งชื่อไว้ว่า TPAT สาม ก็คือแบบว่าออกแบบรูปแบบให้มันคล้ายๆกับแนว TPAT สาม อะแต่จริงๆแล้วอะ ทุกคณะเอามาเรียนได้หมดเลยเพราะว่า จริงมันคือคลิปเรียนฟรีนะ เราไม่ได้เก็บตังค์เพราะว่าเพื่อประโยชน์ในการศึกษาของเด็กรุ่นต่อๆไปครับผมเย่นะครับผมโอเค โมดเสร็จแล้วนะครับผมเราก็มาดูโจทย์ที่แบบจริงจังเลยนะครับโจทย์กลุ่มแรกก็คือเป็นโจทย์ประเภทที่เรียกว่าแนวอนุกรมตัวเลขนะครับผม แนวอนุกรมตัวเลขคือให้เรามอง pattern ว่าแต่ละตัวเลขมันมี pattern อย่างไรหนึ่ง หนึ่ง สอง หก ยี่สิบสี่ ร้อยยี่สิบ หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง บวกสี่เป็นหก หก บวกสิบแปดเป็นยี่สิบสี่ตอนนี้คือคือเริ่มงงแล้วว่า pattern เอามาจากไหนนะครับ แต่ว่าสำหรับข้อที่หนึ่งตรงนี้ เราไม่สามารถใช้รูปแบบของระดับอนุกรมได้ ก็คือว่าเราไม่สามารถบอกว่าไอ้ซ้ายกับขวาเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งเพิ่มขึ้นทีละสองแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ก็เพราะว่าอะไรก็เพราะว่าในเรื่องนี้นะครับ เราต้องมองให้ออกเพราะว่ามันอาจจะมีบางเรื่องที่อาจจะดู นอกเหนือจาก นอกเหนือจากลำดับและอนุกรมนะครับผม ดูนะครับผม ให้เราแยกตัวประกอบดูดีๆนะหนึ่งก็คือหนึ่ง หนึ่งก็คือหนึ่ง สองก็คือหนึ่งคูณสอง หกก็คือหนึ่งคูณสองคูณสาม ยี่สิบสี่ก็คือหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่ ร้อยยี่สิบคือหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้านะครับ ก็จะได้ว่าอะไร ปากกาไม่ติดอีกแล้วนะครับขออภัยด้วยแป๊บหนึ่ง ก็จะได้ว่าอะไร ก็จะได้ว่า หนึ่งตรงนี้มันคือหนึ่ง fac factorial นั่นแหละคือเรื่อง factorial หนึ่ง fac สองตรงนี้คือสอง fac สาม fac สี่ fac ห้า fac แบบนี้เป็นต้นนะครับ ตัวท้ายสุดก็ต้องเป็นศูนย์ fac ซึ่งศูนย์ fac เขานิยามว่าได้หนึ่งนะครับ เพราะนั้นถ้ามันอยู่ pattern แบบนี้คือ pattern แนว factorial แบบนี้นะครับผมแปลว่าตัว question mark มันก็คือหก fac หก fac ก็คือหนึ่งคูณสองคูณสามคูณสี่คูณห้าคูณหกซึ่งหก fac ตรงนี้จะมีค่าเท่ากับเจ็ดร้อยยี่สิบคือคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมดูตรงนี้ ข้อที่สองนะครับผมดูข้อที่สองนะครับก็คือ หนึ่ง สี่ สิบเก้า สาม หก สี่ เราต้องดูดีๆนะครับ pattern ตรงนี้มองหายากมากหนึ่งก็คือหนึ่งโอเคไหมหนึ่งก็คือหนึ่ง สี่ก็มาจาก สี่ก็มาจากสองกำลังสอง สิบเก้าอ่ะให้เรามองดูดูดีๆสิบเก้ามันจะมาจาก ถ้าดูจากตัวที่แล้วนะ สิบเก้าจะมาจากสิบหกบวกสามซึ่งสิบหกมันคือสี่กำลังสองนะครับ เสร็จแล้ว ถ้าเราดูต่อสามหกสี่ เราก็ต้องดูสิบเก้ายกกำลังสอง สิบเก้ายกกำลังสองครับก็คือสิบเก้าคูณสิบเก้าเทียบละเก้า เก้า แปด สิบเอ็ด เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด เก้า หนึ่ง บวกเจ็ดเป็นสิบหก สามร้อยหกสิบสี่มันจะมาจากสามร้อยหกสิบเอ็ดบวกสามซึ่งสามร้อยหกสิบเอ็ดมันคือสิบเก้ายกกำลังสอง นั่นหมายความว่าตัวเลขอันนี้ต้องดูเป็น pattern นะ ไอ้ค่าที่ได้ในแต่ละช่องอ่ะ มันจะมาจากตัวเลขก่อนหน้าก็คือตัวเลขก่อนหน้าแล้วก็เอามายกกำลังสองแล้วก็บวกด้วยสามอันนี้คือเราต้องสังเกต pattern ดีๆนะครับตัวเลขในแต่ละตัวเลขจะมาจากตัวเลขก่อนหน้าแล้วก็ยกกำลังสองแล้วบวกด้วยสามนะครับผม นั่นหมายความว่าตัวเลขนี้สี่ตรงนี้ สี่ตรงนี้มันมาจากสามมันมาจากหนึ่งบวกสามนะครับซึ่งหนึ่งตรงนี้คือหนึ่งกำลังสองนะครับ pattern ก็คือเอาง่ายๆสี่มาจากหนึ่งกำลังสองบวกสาม สิบเก้ามาจากสี่กำลังสองบวกสาม สามหกสี่มาจากสิบเก้ากำลังสองบวกสามเพราะฉะนั้นตัวเลขตรงนี้ขออนุญาตลบนะครับ ตัวเลขที่มันอยู่หลังสามหกสี่ตัวเลขที่มันอยู่หลังสามหกสี่นะครับตรงนี้นะครับมันก็จะได้ว่าตัวเลขหลังสามหกสี่มันก็คือ สามร้อยหกสิบสี่ยกกำลังสองแล้วก็บวกได้สามถึงตรงนี้นะครับลองไปคำนวณดูนะครับจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองนะครับ โอเคครับเรามาดูข้อต่อมาเลยนะครับหนึ่ง สาม หก แปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสาม หก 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 แปด แล้วจะเป็นเลขยังไงต่อนะครับ สำหรับข้อนี้นะครับถ้าเราดูดีๆนะครับ เออหนึ่งไปสามอันนี้บวกสอง สามบวกสี่เป็นหก หกบวกสองเป็นแปด แปดบวก ฮะแปดบวกเท่าไหร่ได้ยี่สิบเอ็ดนะ แปดบวก สิบสามเหรอเอาแล้วเริ่มงงแล้วเริ่มงงแล้ว แต่ถ้าเราดูดีๆนะครับแต่ถ้าเราดูดีๆนะครับ วิธีการมองตรงนี้ให้เรามองกระโดดข้ามไปข้ามมาดีกว่านะ จากหนึ่งไปหก จากหกไปยี่สิบเอ็ด จากยี่สิบเอ็ดไปหกสิบหกแล้วก็จากหกหกไป question mark จากหนึ่งไปหกเพิ่มห้า จากหกไปยี่สิบเอ็ด เพิ่มเท่าไหร่ครับเพิ่มสิบห้าจากยี่สิบเอ็ดไปหกหก เพิ่มสี่สิบห้า เอาแล้ว ซึ่ง pattern ก็คือว่าจากห้าไปสิบห้า มันคือคูณสามเพราะว่าห้าคูณสามเป็นสิบห้าแล้วก็สิบห้านะครับคูณสามได้สี่สิบห้านะครับอันนี้ดู pattern ตรงนี้เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นจะได้ว่าอะไร จะได้ว่า ไอ้ตรงเนี้ยไม่ต้องสนใจก็ได้เราสนใจแค่ มองกระโดดแค่นี้พอ แป๊บหนึ่ง เราจะสังเกตได้ว่าอะไร ก็เพิ่มไปทีละสามอะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขกลุ่มนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้ไอ้สามแปด ยี่สามหกแปดเราดูแค่นี้พอหนึ่งหกยี่สิบเอ็ดหกหกคือดูตัวเว้นตัวครับ แปลว่าจากตรงเนี้ยไปถึงตรงเนี้ยนะครับ ก็ต้องบวกด้วยสี่สิบห้าคูณสาม ซึ่งสี่สิบห้าคูณสามมันได้เป็นหนึ่งร้อยสามสิบห้า แปลว่าไอ้ question mark ตรงนี้ แปลว่าไอ้ question mark ตรงนี้นะครับมันก็คือสี่สิบห้ามันก็คือหกสิบหกอ่ะบวกกับหนึ่งร้อยสามสิบห้า ซึ่งหกสิบหกอ่ะครับบวกหนึ่งร้อยสามสิบห้า หกสิบหกบวกหนึ่งร้อยสามสิบห้า ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น สองร้อยหนึ่งนะครับสองร้อยเอ็ดนะครับก็คือคำตอบของข้อนี้แต่ว่าคือเราให้ question mark เพิ่มอีกอันนึงเพราะฉะนั้นไออีกไออีกอนุกรมนึงเราต้องทำการคิดว่ามันบวกด้วยอะไรนะครับ ซึ่งตรงนี้ขออนุญาตลบข้อความที่อยู่ข้างบนทิ้งนะครับผมขอย่อนิดนึงนะครับ ปึ๊บโอเค ก็จะได้ว่า พิจารณา แบบรูปที่อยู่ข้างบนนะครับ ก็จะมาจาก สามไปแปด สามไปแปดคือบวกด้วยห้า แปดไปยี่สิบสามก็คือบวกด้วยสิบห้า สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบสามไปหกสิบแปด ก็เพิ่มด้วยตัวเลขที่มีค่าสี่สิบห้าเหมือนกันนะครับซึ่งนั่นหมายความว่าอะไรซึ่งนั่นหมายความว่าจากหกสิบแปดไปอีก question mark หนึ่งก็ต้องบวกด้วยหนึ่งร้อยสามสิบห้าซึ่ง pattern ของข้างบนกับข้างล่างจะเหมือนกันเลยนะครับจากหกสิบแปด หกสิบแปดบวกหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับเอาหกสิบแปดบวกกับหนึ่งร้อยสามสิบห้าจะได้ผลลัพธ์คือคำตอบของข้อนี้ก็คือสองร้อยสามนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับผมก็ถือว่าเป็นข้อสุดท้ายแล้วของอนุกรมตัวเลขนะครับผมก็คือ สิบสี่ ยี่สิบแปด ยี่สิบ สี่สิบ สามสิบสอง หกสิบสี่ เหมือนเดิมนะถ้าเราถ้าเรามองแบบว่าตัวไปตัวถัดไปไม่ได้อะให้เรามองแบบข้ามตัวเลขก็ได้นะครับจากสิบสี่เป็นยี่สิบแปด จากสิบสี่เป็นยี่สิบแปดเออก็คือคูณสองใช่ปะล่ะ จากยี่สิบไปสี่สิบก็คือคูณสองเหมือนกัน จากสามสิบสองไปหกสิบสี่ก็คูณสองเหมือนกันเอาแล้ว แล้วเราจะต้องคิดยังไงต่อล่ะ ถ้าเราดูดีๆนะครับผม จากยี่สิบแปดไปยี่สิบอ่ะมันก็ลบแปด สี่สิบไปสามสิบสองมันก็ลบแปด นั่นหมายความว่าอะไรนั่นหมายความว่าจากหกสิบสี่ไปอีกตัวหนึ่งก็ต้องลบแปด หกสิบสี่ลบแปด question mark ก็คือห้าสิบหกนั่นเองแล้วจะหาอีกตัวหนึ่งก็เอาห้าสิบหกมาคูณกับสองซึ่งห้าสิบหกนะครับผมซึ่งห้าสิบหกถ้าเราเอามาคูณกับสองแล้วนะครับก็คือ หนึ่งหนึ่งสองนั่นเองนะครับผม อันนี้ก็คือเป็น pattern ตรงนี้ก็ไม่ยากก็คือ บวกคูณสองลบแปดคูณสองลบแปดสลับกันไปสลับกันมานั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือเป็น pattern ของอนุกรมที่เรียกว่าอนุกรมตัวเลขนะครับผมเป็น รูปแบบหนึ่งอะที่ออกใน อันนี้ยึดจากบูปินนะครับเพราะคือบูปินมันออกเรื่องของอนุกรมเยอะนะครับผมนี่ก็ลองไปทบทวนดูนะครับผมส่วน part ต่อไปก็เจอกันคลิปหน้าก็เป็นอนุกรมเหมือนกันนะครับผมแต่เป็นอนุกรมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผมรอติดตามได้เลยนะครับผม